ครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม PUBG Mobile เช่นเคยครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับผมไจโรสโคปนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผม ที่กำลังหัดเล่นไจโรสโคปนะครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เราไปดูใน ตัวเกมกันเลยครับผมครับผมเราก็มาอยู่ในสนามฝึกซ้อมกันแล้วนะครับผมผมต้องอธิบายก่อนเลยว่านะ เพื่อนๆที่ ฝึกเล่นใหม่ๆนะครับผมเขาเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ใช้ไจโรสโคปนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายแบบนี้เลยว่า ถ้าเราเปิดใช้ไจโรสโคปนะครับผมเวลาเราซูมยิงนะครับผม ส่วน เพื่อนๆคนไหนที่ เคยแบบ เคยยิงแบบไม่ใช้ไจโรสโคปนะครับผมเพื่อนๆจะใช้นิ้วนิ้วลากใช่ไหมครับผม ก็ถ้าเราเปิดไจโรสโคปนะครับผมเราจะเป็น จะเป็นการใช้โทรศัพท์นะครับผมควบคุมนะครับ ควบคุมปืนนะครับผมให้เหมือนว่า เขาเรียกว่าอะไรเอียงโทรศัพท์ตามแรงดีดของปืนนะครับผม มันก็จะมีประโยชน์มากขึ้นนะครับผมเราไม่ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนิ้วในการ เลื่อน เลื่อนปุ่มยิงนะครับผมเลื่อนหน้าจออะไรประมาณนี้ครับผม ก่อนที่เราจะไปตั้งค่านะครับผมให้เราไป เปิดไจโรสโคปก่อนนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เปิดนะครับผม ก็มาตรงนี้ครับผม การควบคุมขั้นสูงนะครับผมก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผม อ ของผมผมใช้เป็นเปิดตลอดอยู่นะครับผมถ้ามือใหม่ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมผมแนะนำ เปิดแค่การซูมนะครับผม ผมแนะนำแค่เปิดแค่การซูมนะครับผม เพราะว่าถ้าเปิดตลอดเนี่ยนะครับผม ให้เพื่อนๆให้ให้เพื่อนๆนะครับผม ให้เปิดการซูมตรงนี้ให้ชินก่อนนะครับผมเวลาเล่นก็จะได้สะดวกขึ้นนะครับผมแล้วก็ค่อยมาเปิด ไจโรตลอดนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ ให้เราเลือกปืนที่เราใช้บ่อยที่สุดนะครับผม ก็ส่วนตัวผมแล้วผมจะใช้เป็นปืนตัวนี้แหละครับผม ส่วนวิธีการตั้งค่านะครับผมให้เราไปที่ ความไวนะครับผมแล้วก็ไปที่ไจโรสโคปนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของความไวไจโรสโคปนะครับผมจะเป็นความไวเมื่อ เราขึ้น scope นะครับผมไม่ใช่ความไวเมื่อเรายิงนะครับผม ความไวไจโรสโคปนี่นะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับผม เป็นความไวไจโรสโคปการเล็งผ่านศูนย์เล็งนะครับผมก็คือ อ่าความไวเมื่อตอนเรายิงนะครับผมง่ายๆด้านบนนี่คือ ความไวเมื่อเราขึ้น scope นะครับผมส่วนด้านล่างคือ อ่าความไวเมื่อเรายิงนะครับผมเอาง่ายๆ ก็คือตอนนี้เอาผมสมมติเป็นคูณสี่นะครับผม เนี่ยครับอันนี้คือความไวเมื่อ เมื่อเราอ่าเขาเรียกว่าอะไรเราเล็งนะครับผมเนี่ยเมื่อเรา ใช้ไจโรเนี่ยครับผม แต่สมมติแต่ถ้าเรายิงนะครับผม มันจะแยกความไวอีกเป็นอีกความไวหนึ่งนะครับผม จะเป็นอย่างนี้นะครับ สมมติเมื่อกี้ผมใช้คูณสี่อยู่นะครับผม ก็คือเมื่อเมื่อผมขึ้น scope นะครับผมความไวผมจะ อยู่ที่นะครับผมร้อยสี่ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม เมื่อเมื่อตอนผมยิงนะครับผมมันจะเป็นความไวสองร้อยห้าสิบ เปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเคประมาณนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมผมแนะนำให้ปรับ ความไวไจโรสโคปตรงนี้ครับผม ก็คือปรับให้มันน้อยๆก่อนก็ได้นะครับผมไม่ต้องปรับ เร็วไปนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ให้เริ่มฝึก ให้มัน เข้ามือก่อนนะครับผมค่อยๆค่อยๆปรับนะครับผมไม่ใช่ว่ามาถึงก็ใส่สุดเลยครับสี่ร้อยอะไรประมาณนี้ผมว่า เพื่อนๆมือใหม่อาจจะคุมปืนไม่ไหวนะครับผม ก็อันนี้ผมค่อนข้างที่จะ เล่นมานานแล้วนะครับผมผมก็เลย ค่อนข้างที่จะชินกับความไวนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนหัดแรกๆนะครับผมผมผมแนะนำให้ ไม่ต้องปรับเยอะนะครับผมผมแนะนำให้ปรับสัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อยนะครับผมประมาณนี้ ส่วนวิธีการยิงก็ประมาณนี้เลยครับ